สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการโปรแกรมความถี่นะครับ วิทยุสื่อสารนะครับ รุ่น ICOM นะครับ 5123 DT นะครับตัวนี้ 5123 นะครับ สังเกตหน้าปุ่มจะสีดำนะครับ 5123 DT หน้าปุ่มสีดำก็คือรองรับการใช้งานในโหมดดิจิตอลนะครับ ส่วน 5023 นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ยกเว้นสีปุ่มที่จะไม่ใช่สีนี้นะครับ ตัวนี้คือรองรับโหมดดิจิตอลนะครับ เริ่มแรกของการโปรแกรมสิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือสายโปรแกรมนะครับ อันนี้สั่งซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ ก็หาโหลดได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเหมือนกันนะครับ วิธีการง่ายๆก็พิมพ์ชื่อรุ่นนะครับ ICOM 5123 DT และตามด้วยคำว่าโปรแกรมนะครับ ง่ายๆเลยครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับไทยก็ถอด port ของไมค์ออกนะครับ ถอดแลนออก เปิดเครื่องนะครับ หลังจากเชื่อมต่อนะครับ เปิดเครื่องแล้วหลังจากเชื่อมต่อสายโปรแกรมกับคอมพิวเตอร์ที่เราจะโปรแกรมนะครับ ก็เสียบนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเสียบแล้วนะครับ ก็ลองเลือกไปที่ COM port นะครับ นี่ก็คือเชื่อมต่อกันนะครับ ก็คือหาเจอแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาที่โหมดนี้นะครับ clone read นะครับ read ก็คืออ่านนะครับ ก็คือให้คอมพิวเตอร์เนี่ยอ่านว่าในวิทยุสื่อสารของเราเครื่องใหม่นะครับ ตอนนี้ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยอ่านว่าในวิทยุของเราเนี่ย ตอนนี้มีอะไรบ้างอ่ะโอเค เราจะมากดอ่าน กด clone read แล้วนะครับถ่ายที่หน้าจอคอมนิดนึงนี่ครับ อันนี้คือเรากดโคลนและกดอ่าน ตัวนี้จะโหลดแล้วทีนี้สังเกตที่หน้าจอวิทยุสื่อสารนะครับ มันก็จะคล้ายๆจะแจ้งว่าอยู่ตอนนี้กำลังโคลนนะครับ โอเคนะครับ นี่คือกระบวนการอ่านเรียบร้อยนะครับเนี่ยมาว่ากันที่กระบวนการการโปรแกรมนะครับ ง่ายที่สุดนะครับในการโปรแกรมพื้นฐานเลยนะครับ ไปที่ Memory CH นะครับ โซนก็คงจะใช้กันโซนเดียวนะครับ เราไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ก็นี่ครับ อันนี้คือค่า default จากโรงงานนะครับ สมมตินะครับ เดี๋ยวสมมติให้ดูก็ช่องแรกที่ผมจะใช้คือเอา 155.275 ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้คือ RX นี่มาจากคำว่าภาครับนะครับ คุณจะให้ภาครับเป็น 15275 นะครับ จะให้ภาคส่งเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ในการ repeater นะครับ อันนี้ก็คือทั่วไปเลย รับเท่าไหร่ก็คือส่งเท่านั้นนะครับ รับช่องนี้ส่งก็ช่องนี้นะครับ ทีนี้การตั้งโหมดอื่นๆนะครับ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว ก็คือขึ้นแล้วนะครับ ว่าช่องที่เราบันทึกเข้าไปคือ 15275 นี้ครับ อันนี้ต่อไปมาดูคอลัมน์คำว่า text นะครับ text นี้ก็คือในเมื่อเราบันทึกว่าเป็นช่อง 15275 แล้วเนี่ยหน้าจอเราจะให้มันขึ้นว่าอะไรนะครับ วิธีง่ายที่สุดนะครับและอันนี้แล้วแต่คนถนัดนะครับ บางคนก็ไปตั้งเป็น CH1 อะไร แต่เราจะเน้นจำง่ายเราก็จะ 152.275 นะครับ เอาไปตามความถี่เลยนะครับ หรือท่านอยากเป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อย่อหน่วยงานเป็นโค้ดอะไรของท่านก็ตั้งได้นะครับ ตามที่มีในนี้เลยนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเอาเดียวกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ การโปรแกรมโหมดทั่วไปทีนี้ ถามกันเข้ามานะครับ ว่ากรณีนี้นะครับ ทำเป็นดิจิตอลได้ไหมนะครับ เพราะว่า ICOM F5123 เนี่ยสามารถรองรับโหมดดิจิตอลนะครับ ทีนี้มาดูที่นี่ครับ ที่ CH Type นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นคำว่า Analog ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือถ้าเราจะใช้งานในโหมด Analog ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้งานในโหมดดิจิตอลนะครับ ให้กดตรงนี้กดตรงคำว่า Analog นี่แหละครับ เห็นไหมครับ มันจะมี Mix Mode นะครับ Mix Analog Mix Digital อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นดิจิตอลเลยนะครับ ก็มาเลือกคำว่าดิจิตอลนะครับ เพราะนั้นในช่อง 155275 ช่องนี้นะครับ ก็จะเป็น 15275 เวอร์ชันดิจิตอลนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราอยากใช้อนาล็อกด้วยก็ตั้งขึ้นมาอีกช่องหนึ่งครับ เหมือนเดิม 155.275 รับ 15275 ส่งก็ 15275 นะครับ 155.275 เดี๋ยวผมจะตั้งให้ต่างกันไว้นะ ข้างบนคือดิจิตอลเดี๋ยวผมจะลงท้ายด้วย ตัว D แล้วกัน ข้างล่างนี่คืออนาล็อกนะครับ ข้างล่างนี่คืออนาล็อก สมมุตินะครับ เราโปรแกรมเสร็จแล้ว เป็นที่พอใจเราแล้ว เราจะเซฟยังไงนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือกดรูปลูกศรชี้เข้าวิทยุนะครับ กดปุ๊บเลย กดแล้ว มันจะถามนะครับ มันจะถาม ถามแล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเค รอสักครู่ครับ นี่ขึ้นมาแล้ว cloning นะครับกำลังโหลด นี่มันก็จะไปแสดงผลที่เครื่องวิทยุสื่อสารของเรา รอสักครู่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ วิทยุจะดับไป1ครั้งนะครับทีนี้จะมาลองดู เราก็จะลองสามารถลองได้เลยนะครับ ถอดสายโปรแกรมออก เสียบสายไมโครโฟนเข้าไป เดี๋ยวเอาเครื่องลูกมาวางมา test คู่กัน อันนี้คือเดี๋ยวจะลองที่ช่องธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้คือเราที่เราโปรแกรมไว้เมื่อกี้นะ15275 ทดสอบ เร่งเสียง ทดสอบทดสอบ 1 2 นี่นะครับ ก็คือเราโปรแกรมได้แล้วทีนี้เราจะมาลองช่องไปที่ช่องดิจิตอลที่เราตั้งไว้ นะครับ ลงท้ายด้วยตัว D นะ ผมตั้งไว้เมื่อกี้ ถ้าเราพูดเครื่องอันนี้ช่องอนาล็อกธรรมดานะ จะกดพูดไปที่ช่องดิจิตอลลองดู ทดสอบทดสอบ มีแต่รูปสัญญาณขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่มีเสียงออกนะครับ เป็นเพราะอันนี้เป็น Analog อันนี้เป็นดิจิตอลใช้ด้วยกันไม่ได้อ่ะจะลองไปที่โหมดดิจิตอลเหมือนกันดูนะครับ เครื่องนี้โปรแกรมดิจิตอลไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนในทีนี้เครื่องนี้ก็ดิจิตอลนะครับ เครื่องนี้ก็ดิจิตอลเหมือนกันเราจะมาลองดู ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบอันนี้ใกล้กันนะครับ เสียงก็เลยสะท้อนนะครับ แต่ถ้าในการใช้งานจริงๆอ่ะถ้าสถานีแม่ข่ายเป็นดิจิตอลและเครื่องบนรถเป็นดิจิตอลด้วยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวจะลอง ถ่ายเป็นว่า ทดสอบทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 นะครับ อันนี้คือเสียงในโหมดดิจิตอลนะครับ การโปรแกรมเบื้องต้นก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ ICOM F 5123DT นะครับ แล้วก็ 5023 ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ แต่จะ ใช้โหมดดิจิตอลไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาแนะนำวิธี การเล่นลูกเล่นอื่นๆก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณครับ